สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราพาเพื่อนๆ FC มา อยู่ที่ แถวบ้านกระมุดนะคะตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ เราออกมาทุ่งนานะคะเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งนาสีเขียวแล้วก็ ทำเป็นไร่นาสวนผสมของคุณพ่อนะคะ ก็จะปลูกข้าวแล้วก็ ปลูกกล้วยนะคะ รอบคันนาเลยนะคะเพื่อน FC เราให้ดูบรรยากาศ นี่ของคุณพ่อข้าวกำลังเขียวขจีเลยค่ะนะเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะคะ โน่นเดี๋ยวเราค่อยไปทักทาย คุณพ่อกันนะคะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะคะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศข้างนอกบ้างอากาศสดชื่นนะคะเพื่อน FC แล้วก็จะได้รับคลอโรฟิลนะคะ ปอดก็จะได้โล่งแล้วก็สบายใจนะคะเพื่อนเราดูคลิปแบบสบายๆผ่อนคลายนะคะ ก็จะได้มีความสุขแล้วก็ได้ อรรถรสในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะเพื่อนก็มาชมบรรยากาศกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้เรา มาอยู่บรรยากาศท้องทุ่งข้าวสีเขียวนะคะเพื่อน เพราะว่าช่วง2-3 วันมานี้ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะคะ ชาวนาก็ เริ่มจะ ยิ้มแล้วนะคะ ยิ้มรับนะคะ เพราะว่า สิ่งที่ดีที่สุดนะคะของเกษตรกรก็คือการ ที่หว่านข้าวเสร็จแล้วก็ฝนตกลงมานะคะ นี่บริเวณนะคะ อันนี้ก็เป็น คุณพ่อก็จะปลูกกล้วยนะคะ เจ้าของอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปทักทายเจ้าของกัน นะคะ ทำเป็นคูคะนาใหญ่ ๆนะคะ แล้วก็ปลูกกล้วยนะคะ ไว้นะคะเพื่อน นี่ คุณพ่อก็จะปลูกกล้วยน้ำว้าเลยนะคะ นู่นนะคะ เดี๋ยวเราไปทักทายเจ้าของกันนะคะ ข้าวกำลังขึ้นสูงเลยนะคะ สุรินทร์เป็นเมืองข้าวหอมมะลิ อันนี้ไม่รู้ว่าพ่อปลูกข้าวอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปทักทายพ่อกัน นู่นเห็นเจ้าของ อยู่ข้างในนู่นนู่นนู่น พ่อคะสวัสดีค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรนะคะ อะไรนะคะ ทวีศักดิ์ คุณพ่อ ทำปลูกมานานหรือยังคะกล้วยนี่
2-3 ปีแล้ว
2-3 ปีแล้วใช่ไหมได้ผลผลิตแล้วใช่ไหม ทำไมหนูว่ามันถี่ไปไหมหรือยังไง
ออกลูกมาเอง
มันออกลูกมาเองเหรอ ขายไปกี่ชุดแล้วนี่ อ๋อ ของคุณพ่อหมดเลยเหรอ ไปถึงนู่นเลยเหรอ โห บ่อปลาด้วยใช่ไหม พ่อหนูไปดูบ่อปลาด้วยได้ไหม อ้าวนะคุณพ่อเดี๋ยวพวกเราเดินไปตามพ่อกันนะคะพ่อคิดยังไงนี่มาทำนาแล้วก็ปลูกกล้วยเราเป็นแบบนี้
แก่แล้วไม่รู้จะทำอะไร
นะคะ บ่อ ก็เลยมา ปลูก ไม่เสียดายพื้นที่เหรอพ่อทำเป็นถนนใหญ่เลย
ทำให้รถเข้า
โอ้ทำให้รถเข้าโอ้โหเพื่อนๆพ่อบอกว่าลงทุนทำให้รถเข้าแล้วก็ปลูกกล้วย
ตะไคร้ตาอยู่นั่น
ปลูกตะไคร้ปลูกข่าด้วยโอ้โหเพื่อนๆวันนี้เราของคุณพ่อทวีศักดิ์ใช่ไหมคะ นามสกุลอะไรนะคะพ่อ เขา เสาพึ่ง ดีนะคะคุณ เพื่อนๆคุณพ่อทวีศักดิ์เสาพึ่งดีนะคะเดี๋ยวเราไปดูสวนคุณพ่อกันข้างในว้าวไม่ผิดหวังเลยนะคะวันนี้ นี่เดี๋ยวไปดูสระคุณพ่อกันด้วยนะคะเพื่อนๆดูสองข้างทางฝั่งนี้ของใครพ่อ อ๋อเหรอคะ อันนี้ระหว่างนาธรรมดานะคะเพื่อนแล้วก็ อันนี้ก็ ที่นาก็จะปลูกกล้วยด้วย เราเดินตามคุณพ่อไปนะคะไปดูสระคุณพ่อกัน คุณพ่อเป็นข้าราชการบำนาญบอก เป็นคนธรรมดาโอ้โห หล่าว่าทำโครงการแบบนี้นึกว่าเป็นข้าราชการบำนาญนะนี่ เดินคุยกับคุณพ่อไปนะคะคุณพ่อจะพาไปดูสระ นะคะ นี่มาชมบรรยากาศข้างนอก แล้วมาอยู่สวนกี่คนนี่ อยู่คนเดียวนะคะอาแม่อยู่บ้าน เขาเรียกบ้านอะไรพ่อนี่
เรียกว่ากิน
กินอะไรนะ บ้านแกะจู <laughs> หนูนึกว่าบ้านกระมดไม่ใช่เหรอ บ้านกะจูนะคะเพื่อนๆว้าวเข้ามาสวนคุณพ่อแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ นี่บรรยากาศ พ่อเลี้ยงปลาอะไรบ้างล่ะ บ่ เอ๊ะ มีหมาด้วย เดี๋ยวอยู่ตรงนี้แหละบรรยากาศตรงนี้นี่เหรอ โอ้โห แล้วก็ปล่อย น้ำถ้าล้นมาก็ให้มันไหลลงสระเลยใช่ไหม อ๋อเปิดท่อเลยใช่ไหมพ่อ อ๋ออันนี้ก็จะเป็น นี่บรรยากาศ
ตัดโตไว้
อ๋อนี่กล้วยกล้วยนี่มีกล้วยพันธุ์หรือยังไงพ่อ
ถ้าไม่พันไม่ได้ มาตัดตก
อ๋อเหรอ พ่ออยู่ตรงนี้แหละตรงนั้นหมาหนูไม่ค่อยไป <laughs> ให้ถ่ายบรรยากาศ อ๋ออันนี้เลี้ยงปลาเลี้ยงเยอะไหมปลา เหรอ แล้วก็เอาขึ้นบ้างหรือยัง
ยังเลย
เหรอ
ใครมาเอา
ไม่มีใครมาเอา ปล่อยไว้ พ่อไม่ขายบอกพ่อไม่เหมาให้เขามาเอา
ยัง ปลามันยังไม่โต
อ๋อเหรอคะ อันนี้ก็คือคุณสระของคุณพ่อนะคะฝั่งนู้นก็จะปลูกข่าใช่ไหมพ่อ พ่อเราไปทางฝั่งข่าดีกว่าหมาไม่เห่าดิ นะคะปีกล้วยนี้ไม่เอาไปขายบอกพ่อ นี่ปีกล้วยมัน
ไม่เคยขายเลยมีจะหักทิ้ง
บอก พ่อหักทิ้งหักให้หนูด้วยนี่ <laughs> หนูจะขอแล้ว นะคะได้หัวปลีไปกินด้วยนะคะเพื่อนเขาว่ามาถ่ายปากกล้วยก็จะได้หัวปลีนี่แหละโอ้โหเห็นไหมคะเพื่อนก็จะได้เนี่ย
บางคนเขาก็มาขอก็หักเอาไว้
หักเอาใช่ไหมคะ นั่นเห็นไหมคะเพื่อนเขาบอกว่าปลูกกล้วยก็จะได้อย่างนี้นะคะได้ทั้งกินได้ทั้งปลีนะคะเพื่อน หมาเขาทักทายละเจ้าของถิ่นเฮ้ย อ๋อปลูกพยุงนี้ เรา พ่อหมาจะกัดนะนี่มันวิ่งมาข้างหลัง ระวังไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปชมสวนพยุงพ่อแล้วก็ขา นี่พยุงนี่เป็นของเราไหมพ่อจะโตขึ้นแล้วก็จะนี้ได้ไหมขึ้นทะเบียนได้ไหม ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาให้เป็นสิทธิ์แล้วเนาะพ่อเนาะ โอ้กล้วย เวลาจะขายนี่เขาก็มาเอาเลยใช่ไหมพ่อพ่อเลี้ยงวัวด้วยใช่ไหมเห็นมีขี้วัวขี้ควายเต็มเลย โอ้โห โอ้กล้วยนี่ค่ะเพื่อนๆกล้วยเต็มเลยนะคะเพื่อนสี่เห็นไหมคะ นี่บ้านคุณพ่อเราก็ปลูกมีทั้งกล้วยมีข่าด้วย ข่านี่เอาไปส่งตลาดก็ได้นะพ่อให้เขามาติดต่อเอานะ เป็นข่าอะไรคะนี่ ข่าเหลืองโอ้โหพ่อราคาแพงนะคะพ่อ จองให้เขามาซื้อนะคะพ่อนี่
เขามาขออยู่แต่ว่า ขี้เกียจให้
เอาให้เขาขุดเองเลยเนาะเราคนแก่แล้วไหม เขาซื้อเขาก็มาขุดเองแหละพ่อบางเจ้าเขาก็ให้ขุดเองเลย แล้วก็ นี่โอ้โหเพื่อนๆก็ฝั่งสองฝั่งของคุณพ่อก็จะปลูก กล้วยแล้วก็ข่านะคะเพื่อนอันนี้มีแต่ข่าเหลืองทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเอาไว้นางได้ไปอยู่กลับไปอยู่บ้านคืนนางจะมาขอ มาซื้อข่ากับพ่อไปปลูกดีกว่ามันเป็นข่าเหลืองไงพ่อมันหายากเลย
หายากครับ
แล้วกล้วยอะไรเขียวๆนี่ นี่
ทำแบบต้นไว้ให้วัว
เหรอ
เวลาต้นมันใหญ่ก็จะตัด
เหรออันนี้มันไม่มีปี
ที่
อ่ะ เป็นแบบไหน กล้วยตานีหรือเปล่า
ครับ
อ๋อ ปลูกกล้วยตานีปลูกกล้วยใบ อันนี้กล้วยขายใบนะคะ FC นี่พ่อจะปลูกไว้ให้ควายเพราะว่า ขายใบราคา ถ้ามันอยู่ใกล้นะพ่อก็เขามาซื้อใบกล้วยได้นะคะเพื่อนเขาก็มาขอซื้อใบกล้วยโหขาสวยเลยนะคะริมสองฝั่งทางนะคะส่วนของคุณพ่อว้าวแอบปลูกยางหรือทุเรียนนี่พ่อ ยาง โอ้โหยางนานะคะเพื่อนนี่ ปลูกยางนาปลูกโอ้โหสวยงามเลยนะคะเพื่อนซี วันนี้เรามีโอกาสได้มา เที่ยวสวน เที่ยวไร่นาของคุณพ่อทวีศักดิ์นะคะเพื่อนๆบรรยากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ขาก็ สวยเลยนะคะ ฝั่งนี้ ปลูกแต่ข่าอย่างเดียว ไม่ได้เอากล้วยลงหรือว่ายังไง อ๋อมันเป็นกับดินเลยค่ะพ่อ โอ้ น้ำกำลังมาเลยนะคะบรรยากาศ นี่ ค่ะอันนี้ของพ่อไหม โอ้โห ของพ่อแค่หลักเนาะ แล้วเพื่อนๆ FC เราก็พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะแล้วก็ ท้องข้าวเขียวขจีนะคะเพื่อนๆกำลังจะ ก็ ขึ้นงามเลยนะคะยังไม่ได้หว่านปุ๋ยนะพ่อเนาะก็รออีกสักครู่หนึ่ง โอ้โห คนแก่เนี่ยใครทำช่วยนี่ นี่นะปลูกคนเดียวนี่นะ เนี่ย พ่อลาขอผักกีทอนเนอะนี่ เดี๋ยวจะเอาไปลวกแก้วนะคะเพื่อนนี่ เอ้ย มาบ้านพ่อได้เยอะนะนี่ได้ปีกล้วยด้วยเพื่อนๆเนี่ย ได้เก็บผักถอนด้วย อ้าว เนี่ย เอาแค่นี้แหละค่ะนี่ ผักถอนนะคะเพื่อนๆ ก็นี่ก็บรรยากาศสวนของพ่อนะคะตะไคร้ก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นพ่อมันแรง โอ้ เดี๋ยวยังไงถ้าหนูมีเพื่อนเดี๋ยวหนูจะให้ติดต่อให้มาดูขาให้เลยนะพ่อเด้อแล้วก็ตะไคร่นะคะ คุณพ่อก็ รับปล่อยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ FC เนี่ยคนแก่ปลูกไว้นะคะปลูกไว้ดู แต่ว่า ไม่ได้เอาไป ขายเพราะว่า พ่อแก ไม่มีคนเอาไปตลาดให้แกนะคะเพื่อน ก็ปลูกไว้นี่เรามาจนถึงคอกวัวของพ่อแล้ว ว้าว วัวหรือควายคะนี่ โอ้สวยจังเลย วัวพันธุ์อะไรพ่อนี่ พันธุ์ชาโลเล่โอ้ อันนี้ มีกี่ตัวคะ
มีอยู่เหลือแค่สองตัวสาม
เหลือแค่สองตัวเขามาเอาใช่ไหม อ๋อ พ่อพันธุ์นี้สูงจังเลยพ่อ
นี่เลยชาเล่แต่อันนี้มันขาวอันนี้มันหัวโล้น
เฮ้ย
แท้นั่นเหมือนกัน
อันนั้นชาลาเล่แท้
แท้ทั้งหมดนั่นแหละ
แท้ทั้งหมดนะคะอ๋อ ชาลาเล่นี่มันทำพันธุ์นี้มันดียังไงพ่อ
มันนี่มัน พวกนี้พันเนื้อ
เหรออ๋อเป็นวัวพันธุ์เนื้อทำไมอันนั้นมันไม่มีเขาล่ะ
มันหัวโล้นมาอย่างนั้นอย่างกำเนิด
เหรอ บางตัวก็กำเนิดแบบไม่มีเขานะพ่อ อ๋อบางทีก็พันโลนะคะชาลาเล่ใช่ไหม โอ้นี่เพื่อนๆเราได้ความรู้ด้วย มาดูวัวด้วย <laughs> มาดูสวนมาดูวัวนะคะมาดูไร่นานะคะออกมานะคะ โอ้นะคะนี่บรรยากาศท้องทุ่งนาสดชื่นมากเลยนะคะ FC นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาเที่ยวทุ่งนานะคะของคุณพ่อทวีศักดิ์นะคะอยู่บ้าน อะไรนะ เพชรกันจุ <laughs> บ้านเป็นภาษาเขมรนะคะเพื่อนนู่นของพ่อก็ปลูกอันนี้เป็นขมิ้นหรือเปล่า ขมิ้นแล้วก็ นู่นนะคะ
ปีที่แล้วได้หลายกิโล
ครับเอาไปส่งนะคะพ่อนะ
ครับ
ตรงนี้ก็ปลูกต่อได้นะพ่อถ้ามันในนี้มา
โล
ฝังไว้นะคะก็ ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะเพื่อน FC อยู่นาโอ้คุณพ่อมีรถด้วยโอ้รถ เนี่ยลูกสาวไม่มีหรอกลูกสาวมีมอไซค์ <laughs> ค่ะ ก็ดูเนาะคุณพ่อก็มีโอกาสทำสวนมาถึงขนาดนี้พ่อก็ต้อง มีอยู่ในกระเป๋าพ่อแหละถึงจะทำได้เพราะทำไมอย่าเอาวัวมาผูกเอาผูกให้มันกินเลยเหรอพ่อนี่ <laughs> หลุดมา
ไม่มัน ไปไหนมัน ไป
ค่ะ แล้วยายทำอะไรที่บ้าน
ยายไม่ได้ทำอะไร คนอยู่บ้าน
ไม่มีคนอยู่บ้านพ่อออกมาอยู่สวนหนูว่าหนูโชคดีหรือเปล่าหนูเห็นพ่อนี่ปกติ พ่อไม่ได้ออกมาไม่ใช่บอกหรือไง เหรอออกทุกวันแต่ว่าเป็น ตอนอะไรนะ สายๆบอกตอนเช้า อ๋อเหรอคะนี่นะคะ พาเลาะนา เอาคุณพ่อมีอะไรฝากไหม
ไม่มีหรอกครับ
เนี่ยไม่มีอะไรฝากเนาะ งั้นเดี๋ยวลูกสาวไปทางนู้นเลยนะแล้วลูกสาวจะจบคลิปเลยนะ แล้วก็จะออกไปฝั่งนู้นเลยแล้วก็ไปทำคลิปต่อนะคะแล้วคุณพ่อเดี๋ยว ทักทาย FC ของหนูอีกทีคุณพ่อทวีศักดิ์ นามสกุล เสาพึ่งดีนะคะก็เป็นเกษตรกรไร่นาสวนผสมนะคะเพื่อน FC มาของเราในวันนี้นะคะขอบคุณคุณพ่อมากนะคะขอบคุณค่ะนะคะ ค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆ FC มาชมบรรยากาศทุ่งนาของคุณพ่อทวีศักดิ์นะคะเป็นคุณพ่อก็ทำเป็นไร่นาสวนผสมนะคะเพื่อน ข้าง ก็จะหว่านข้าวแล้วก็ปลูกกล้วยน้ำว้าตามคูนานะคะเพื่อน FC นะคะอันนี้ก็จะเป็น คือได้กินทั้งกล้วยนะคะได้กินทั้งข้าวนะคะใบกล้วยก็ ให้ควายกินได้นะคะลำกล้วยก็ให้ควายกินให้วัวกินได้นะคะเพื่อน FC นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อนะคะที่อนุญาตให้เราได้มาถ่ายทำบรรยากาศไร่นาในวันนี้นะคะในนามช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อทวีศักดิ์ด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านนะคะก็คงจะ เมตตา ให้การสนับสนุนช่องของเราต่อไปนะคะ เพื่อนๆที่มาชมคลิปของเรานะคะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะอายุวรรณสุขภละปฏิทานธนสารสมบัติร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะพาไป ชมไปเที่ยวที่อื่นต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ